สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคนชอชงแล้วนะครับ วันนี้มาสอนทำน้ำมะพร้าวนมสดปั่นกันนะครับ เราใช้ไซรัปจากลองบีชนะครับ ไซรัปอันนี้เป็นไซรัปมะพร้าวอ่อนนะครับ รสชาติเขาจะออกมาหอมหวานนวลๆนะครับ เราใช้เป็นแก้ว ยี่สิบ ออนซ์ครับ เทนมสดนะครับ นมสดรสจืดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับ แล้วก็น้ำไซรัปของลองบีชนะครับ อยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตรครับ ต่อมาเราจะใช้นมผสมอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตรครับ คนให้เข้ากันนะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรหวานปกตินะครับ เมื่อเราคนเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็เอาวางพักไว้นะครับ แล้วก็เตรียมโถปั่นครับ เราจะเทน้ำลงไปก่อนนะครับ ต่อมาเราก็ใส่น้ำแข็งพูนๆแบบนี้นะครับ แล้วก็น้ำแข็งอีกเล็กน้อยครับ การที่เราใส่น้ำที่เราชงลงไปก่อนนะครับ จะทำให้ปั่นง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่น้ำแข็งตามไปทีหลัง เพื่อให้เขาได้เจอน้ำก่อนแล้วก็ปั่นนะครับ ปั่นจนละเอียดให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็ยกลงเทใส่แก้ว ยี่สิบ ออนซ์ที่เราเตรียมเอาไว้ครับ แก้วที่เราตวงเอาไว้เมื่อกี้นะครับ เราก็เทใส่ลงไปแบบนี้เลยครับ รสชาติของเขาจะออกมาในทางที่เป็นหวานปกตินะครับ แล้วก็หอมอร่อย สูตรนี้ขายง่ายครับ ไม่ต้องสต๊อกมะพร้าวสดนะครับ เป็นมะพร้าวไซรัปก็จะอยู่ได้นานครับ เพื่อนๆลองไปทำขายกันดูนะครับ หรือว่าทำทานเองก็ได้ครับ รับรองติดใจแน่นอนครับ ตกแต่งข้างหน้าให้สวยงามนะครับ แล้วก็ปิดฝาครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องคนชอชงไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคนชอชงได้หาน้ำมาสอนเพื่อนๆนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้คนชอชงลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ